สวัสดีค่ะ พบกับคุณหญิงพระเครื่องนะคะ วันนี้เราจะมาส่องดูเนื้อพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ยิ้มรับฟ้าให้ชมกันค่ะ องค์แรกนะคะจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ยิ้มรับฟ้าค่ะ เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยเผาผสมมวลสาร ผงวิเศษ หรือผงกิตติยคมทั้ง 5 รวมทั้งมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ ค่ะ และนี่จะเป็นด้านหลังขององค์พระนะคะ จะมีธาตุกายสิทธิ์ประเภทเหล็กไหลไพรดำ เหล็กไหลเงินยวง ซึ่งองค์พระแม่เหล็กสามารถดูดติดได้ค่ะ และองค์ที่สองเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ยิ้มรับฟ้า ผงตะไบทอง ที่มีหน้า มีตา จมูก ปาก ชัดเจนค่ะ และนี่จะเป็นด้านหลังขององค์พระนะคะ ธรรมชาติบนองค์พระร่องรอยการยุบย่น ปริแตก การแตกลานเป็นลายสังคโลก ชัดเจนค่ะ หากท่านใดสนใจอยากชมเนื้อพระเพิ่มเติม สามารถติดต่อหรือแอดไลน์ได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ